มาอีกสักหนึ่งหุ้นไหมฮะ
ครับ
แหมตัวของ SABUY กันบ้างนะครับช่วงหลังๆเนี่ยราคาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสบายกระเป๋าสำหรับผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า SABUY เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ราคาปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลุด 10 บาทลงมาแล้วครับก็เนื่องจากว่า
ครับ
SABUY เองก็แน่นอนแล้วครับว่าด้วยความที่ SABUY ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนของ
อืม
SABUY เนี่ยมีลักษณะของการลงทุนแบบ aggressive เลยนะ
ครับ
คือลงทุนเยอะนะครับในหลายๆบริษัทด้วยกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ถูกเปรียบเทียบกรณีของสตาร์เกิดขึ้น
นั่นสิ
พอมีสตาร์เกิดขึ้นบอกเอาละที่ลงทุนเยอะๆแบบนี้ SABUY เนี่ยก็มีความเสี่ยงหรือเปล่า
อ่า
นะฮะมันก็เลยทำให้ตัวนี้เป็นตัวจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวของหุ้น SABUY เนี่ยราคาปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ตามนะเราก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันนะครับว่ากรณีของ SABUY เนี่ยจะแตกต่างกับตัวของสตาร์แม้ว่าจะเป็น S นำหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ครับ
SABUY เนี่ยมีการลงทุนในหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีตัวมีตนบริษัทต่างๆที่อยู่ในตลาดก็มีผลประกอบการที่ดี
อืม ครับ
เทียนสุรัตน์หรือว่าตัว SB Next ในปัจจุบัน
อ่า
ตัวของ Asia Soft นะฮะในอดีตแล้วใหม่ที่ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่เอาไว้ให้หุ้น
เปลี่ยนชื่อ
AS อ่ะ
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็มีอย่าง AIT อันนี้ยกตัวอย่างนะ
เยอะจริงเยอะจริง
ตัวเนี้ยคือบริษัทเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของงบการเงินก็มีกำไรอยู่นะครับอันนี้ก็ถ้าดูจากนี้มันเหมือนกับว่าเป็น
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันในเชิงของ
อ่า
SABUY เหมือนกันโอเคแหละเขาลงทุนเยอะจริงลงทุนแบบ aggressive จริง
ครับ
สำหรับ SABUY นะครับเพราะนั้นมันก็เลยถูกมาเปรียบเทียบแต่ว่าถ้าดูในข้อเท็จจริงก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่ก็ตามนะฮะคุณชูเกียรติรุจนพรประจีเขาบอกว่า ไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับคาดว่าจะเติบโต กว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับในนี้มองข้ามช็อตเลยนะไตรมาส
อืม โอ
2 เพิ่งปิดวันนี้นะครับแต่มองว่าไตรมาส
้
3เนี่ยฮะจะเติบโตต่อเนื่องแล้วก็ภาพรวมของการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยเป้าหมายรายได้ยังอยู่ที่ระดับ 20,000 ล้านบาทนะครับก็ซึ่งมาจากการเติบโตอย่างต่อเนื่องของทุกธุรกิจและบริษัทมีแนวทางมองหาโอกาสและความร่วมมือใหม่เพื่อสนับสนุนการเติบโตในระยะยาวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็มองในแง่ของภาพรวม
อืม ครับ ประเด็นหนึ่งที่ SABUY เนี่ยเขาเริ่มทำให้เห็นภาพว่าการลงทุนของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้อยู่แค่ในบริษัทที่ เล็กๆหรือขนาดกลางแต่มีการไปจับมือกับบริษัทขนาดใหญ่
อือฮึ อือฮึ ครับ
อย่างเครือสหพัฒนพิบูล นะครับล่าสุดเนี่ยมีการไปลงนามนะครับข้อตกลงความร่วมมือในการสร้าง
ใช่
Live Commerce Platform
อือฮึ
แบบครบวงจรด้วยนะ
ครับ
เขาบอกว่ากับบริษัท Shop Global ประเทศไทยจำกัดในเครือสหพัฒน์และก็บริษัท Green Moon จำกัดนะครับเพื่อร่วมพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ภายใต้ชื่อ Oasis
อือฮึ
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนในการเป็นตัวแทนขายสินค้าในเครือสหพัฒนพิบูล
ครับ
โดย SABUY เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการจัดส่งสินค้าจากแพลตฟอร์ม
อืม
ผ่านร้านสะดวกซื้อ
อืม
ส่งนะร้านสะดวกส่งโดยดำเนินงาน ภายใต้ของบริษัทสบายสปีดจำกัด
อือหือ
ที่ปัจจุบันเนี่ยมีจุดให้บริการรับส่งสินค้า
ครับ
รวม 20,000 จุด
อืม
ซึ่งจะช่วยสนับสนุนรายได้ของธุรกิจขนส่งของบริษัทที่มีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ 20-25% ของรายได้รวม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเอาถ้าขยายความเบื้องต้นก็คือไปร่วมกับสหพัฒน์สหพัฒน์มีของ
มีของ
มีของ
มีการขาย
มีของมีการขายอยู่แล้วนะฮะอาจจะมีช่องทางที่อาจจะเป็นช่องทางที่เป็นออฟไลน์นะฮะก็ส่งตามห้างตามอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ
แต่สบายเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเขามีจุดที่คุณชูเกียรติบอกว่ามีจุดรับส่งสินค้าซึ่งอยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ย
อ่า
20,000 จุด
ครับ
ภายใต้ตัวสบายสปีดเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมกับสหพัฒน์ในครั้งนี้ก็น่าสนใจฮะคุณจตุพรอยากซื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ครับ
น้ำยาซักผ้าหรืออะไรก็ตั้งแล้วแต่ในเครือของสหพัฒน์
ครับ
ตอนนี้คืออยู่ที่บ้านเลย
อ่า
เขาก็จะส่งถึงที่ไง
ใช่
ผ่านตัวของสบายสปีด
ร้านสะดวกส่งเมื่อกี้เขาบอก
สะดวกส่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รายได้รวมเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายได้จากธุรกิจขนส่งของบริษัทเนี่ยคิดเป็น
อ่า
20-25% เลยนะ 1ใน 4 เลยนะ
ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจ คุณชูเกียรติไปจับกับเจ้าสัว
อืม
ของสหพัฒนพิบูลนั่นเองนะครับ
ครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของความคืบหน้านะครับที่ทางด้านกรรมการบริษัทเนี่ยอนุมัติในการลงทุน
อือหือ อือหือ
กับบริษัทเอเชียเวนดิ้งแมชชีนออเปอเรชั่นจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของโอสถสภาจำกัดมหาชนว่า OSP
ครับ
เพื่อขยายธุรกิจนะครับโดยบริษัทมีเป้าในการมุ่งสู่การเป็นผู้เล่นรายใหญ่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็สบายเนี่ยมีแผนลงทุนอย่างต่อเนื่องทั้งรูปแบบการเข้าควบรวมหรือการซื้อกิจการรวมถึงการลงทุน
อือหือ อือหือ
ใน 5 กลุ่มธุรกิจต่อไป
อืม
เอเชียเวดดิ้งนี่คือทำพวก
เป็นพวก
ตู้
ตู้
ใช่ไหมครับ ตู้อัตโนมัติ
เขาเรียกตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ
อืม
ถ้าชื่อตามภาษาเขานะตู้สินค้าอัตโนมัตินะครับซึ่งก็แน่นอนฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีสินค้าพวก
ครับ
ของโอสถสภาเขามีอยู่นะครับ M100 M150 ลิโพอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า ครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับการลงนามของสบายเป็นหนึ่งใน 6 ความร่วมมือที่เครือสหพัฒน์เนี่ยลงนามในงานสหกรุ๊ปแฟร์
ครับ
ครั้งที่ 27 นะครับ
อือหือ
อาทิการพัฒนาระบบออมทองแบบดิจิทัล
อืม
ระหว่างกลุ่มบริษัท SMT
ครับ
Go แม่ทองสุขจำกัดกับบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน
อือหือ
หรือว่า SPI นะครับเพื่อสร้างความร่วมมือด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลมุ่งสู่ digital transformation ระหว่างเครือสหพัฒน์
ครับ
โดย SPI นะครับบริษัท ICC International จำกัดมหาชน
อืม
หรือว่า ICC แล้วก็บริษัท Humanica จำกัดมหาชนหรือว่า Human นั่นเองนะครับก็
อืม อ่า
ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้น
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลายคนอาจจะเปรียบเทียบกับสตาร์คที่เราคุยเบื้องต้นเนี่ยฮะก็เห็นตัวอย่างนะครับไปลงทุนก็จับกับสหพัฒน์แบบเนี้ย
อ่า
นะฮะจับกับกลุ่มของ ตัวของ สหพัฒน์เนี่ยก็แน่นอนครับ BSPI อยู่ในตลาดด้วย
ครับ
ICC ก็กลุ่มสหพัฒน์เหมือนกันก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
Humanica อันนี้ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ
อืม
คือเอาง่ายคือเขาไปร่วมแจมหรือว่าร่วมลงทุนหรือร่วมผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของเกราะป้องกันในเชิงของว่าหากพลาดพลั้งไปนะครับอย่างน้อยเนี่ยเงินลงทุนที่เขามีอยู่เนี่ย มันมีกำไร
อืมอืม
มันมีกำไรมันมีรายได้ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัว SABUY นะครับเมื่อเทียบกับ การลงทุนที่แบบโอ้โหก็ต้องบอกว่า เมื่อก่อนมันเคยมี IVL เนี่ย12 เดือน 12 ดีลมาแล้วนะ IVL เมื่อก่อนนะประมาณสัก
ครับ
4-5 ปีที่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ SABUY เนี่ยผมว่าปีหนึ่งอ่ะ30-40 ดีลนะ
อ่าเยอะ
<laughs> มันไม่ใช่เดือนละดีลนะฮะเผลอๆได้เฉลี่ยเดือนละ
ครับ
2-3 ดีลด้วยซ้ำนะครับ
บางบริษัทเราก็จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้นะ
เพราะว่า
เยอะจริงๆบ่อย
เขามีการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามกันไปด้วยนะครับ
เปลี่ยนไปเลย นะครับนะฮะ